นี่ครับทหารครับสุดยอดทหารครับ
ครับทหารเรือไทยครับ เปิดทางให้รถพยาบาลนะครับขอบคุณมากครับผมไม่รู้หน่วยไหน
ขอบคุณมากเลยครับ
ใครรู้จักก็ฝากขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ